ทำไมพรรคเพื่อไทยอ่ะซึ่งเป็นพรรคใหญ่อ่ะแล้วก็อยู่ในฟากฝั่งประชาธิปไตยมาอย่างยาวนานเนี่ยทำไมณปีเนี้ยพศเนี่ยปีหกหกเนี่ยถึงกลายเป็นพรรคที่กลายเป็นตัวละครที่ใครๆก็รุมไปไม่ไว้ใจเขาอ่ะ
วันที่ผมคิดว่ามันเป็นจุดแตกหักในระดับหนึ่งคือวันเสนอชื่อทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์เป็นแคนดิเดตนายก
อ๋อ ของไทยรักษาชาติ
ฮะ
อันนั้น test เลยใครไปต่อกับเพื่อไทยใครคัดค้านแล้วผมคิดว่าหลังจากวันนั้นเนี่ยมันก็ทำให้ภาพของเพื่อไทยเนี่ยมันกลับมามีความไม่น่าไว้ใจอีก
อืม
ครั้งหนึ่งคือจริงๆตอนปีห้าหกห้าเจ็ดเรารู้แหละว่ามันมีความผิดพลาดในเรื่องพรบ
นิรโทษกรรม
นิรโทษกรรมนะ
อืม
ผมคิดว่าไม่ค่อยเป็นประเด็นใหญ่เท่าไหร่คนยังพยายามให้เหตุผลเข้าใจเพื่อไทยนะมีมีกระแสความเห็นอกเห็นใจสูงอยู่แต่พอพอหลังทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์เนี่ยพอดีอ่ะมันมีพรรคใหม่เข้ามาทีนี้ผมคิดว่าสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่านั่นคือเขาอดทนอย่างที่สุดแล้วเพราะว่า
อยู่อืม
ไม่ได้เป็นรัฐบาลตั้ง ตั้งสี่ปีอ่ะนะฮะ
อืม
อืม
ต้องมาเล่นบทฝ่ายค้านมันก็มีความอยากว่ายังไงครั้งนี้กลยุทธ์คือต้อง ชนะพอตั้งกลยุทธ์หรือตั้ง เค พี ไอ ว่าต้องแลนสไลด์เนี่ย
อืม
มันก็อาจจะมีอะไรที่เราคิดว่ามันมองมองย้อนหลังอาจจะผิดก็ได้เช่นการรับคนจากพลังประชารัฐกลับมาอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
อ๋อโอเค
ครับอะไรเงี้ย ส่วนปัจจัยมันมีปัจจัยเยอะผมคิดว่าบางอย่างก็ก็น่าเห็นใจนะคือในช่วงที่ทำการเมืองกันยาวๆเนี่ยหลายคนในพรรคที่ตั้งอกตั้งใจทำงานอะไรเงี้ยมันกลายเป็นช่วงคสชยาวช่วงช่วงไม่ปกติยาวอะทำให้เขาเขาพลาดโอกาสหลายอย่างในในเส้นทางการเมือง
อืม ครับ อืม อืม ฮะ ครับ
แต่พอพอเขากลับเข้ามาอีกตอนนี้กลายเป็นว่า มีเด็กๆรุ่นใหม่ฮือกันเข้ามานะนะมันมันมีความรู้สึกเหมือนถูกแซงอะไรไม่ไม่ว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยแต่ผมคิดว่าเราเข้าใจได้ว่าแบบ
อา ฮะ เออ
อืม
มันมีมันมีความ regret ตรงนี้อยู่อะ
อืมอืมมันมีมูดนี้อยู่นะ
อืม
มันมีมูดนี้อยู่นะ
ใช่
นะ
มันมันไม่ไม่ไม่มีเหตุการณ์แบบชัดๆอะไรบางอย่างผมคิดว่า
อืมมันหลายๆอย่างรวมกัน
มันมีหลายๆอย่างอะรวมกันมันผิดซ้อนพลาดผิดซ้อนพลาดเลย
อืม
รวมๆกันทั้งหมดมันทำให้เขาถูกแซง
อืม